สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองเรื่องแรงพยุง อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ 1. เครื่องชั่งสปริง 2. กระบอกตวง 3. ถ้วยยูเรกา 4. บีกเกอร์ 5. แก้วกระดาษ 6. ดินน้ำมัน
เราจะปรับเครื่องชั่งสปริงให้สเกลเป็น0แล้วนำดินน้ำมันมาชั่งในอากาศได้ 100 กรัม หรือ 1 นิวตัน เมื่อชั่งในอากาศแล้วเราจะมาชั่งในน้ำ น้ำหนักที่ได้คือ 0.5 น้ำส่วนที่ล้นออกมาจะไหลลงบีกเกอร์ จะหาปริมาตรโดยการนำน้ำส่วนที่ล้นออกมาเทใส่กระบอกตวงเพื่อวัดหาปริมาตร ปริมาตรที่ได้คือ 60 มิลลิลิตร สูตรการคำนวณหาได้ดังนี้ โรเท่ากับ m ส่วน v สรุปผลการทดลองดินน้ำมันที่ชั่งในอากาศจะมีน้ำหนักมากกว่าที่ชั่งในน้ำ เพราะในน้ำมีแรงพยุงกระทำต่อดินน้ำมัน และปริมาตรของน้ำที่ถูกแทนที่จะเท่ากับปริมาตรของดินน้ำมันส่วนที่จมลงในน้ำ น้ำหนักของน้ำที่ล้นออกมาและน้ำหนักของดินน้ำมัน กับส่วนที่หายไปเมื่อชั่งในน้ำพบว่ามีค่าใกล้เคียงกัน